วิธีแก้ไขข้อมูลสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตบนแอปทางรัฐไม่สำเร็จ ให้ดำเนินการแก้ไขข้อมูลถึงวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เท่านั้น หากท่านทำการลบแอปทางรัฐไปโดยที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกแอปทางรัฐ ต้องทำการสมัครสมาชิกแอปทางรัฐก่อน จึงจะสามารถแก้ไขข้อมูลและตรวจสอบสถานะของตนเองได้ตามปกติ ซึ่งท่านสามารถดูคลิปวิธีสมัครแอปทางรัฐสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนรับสิทธิดิจิทัลวอลเล็ตและไม่เคยสมัครแอปทางรัฐเผลอลบแอปทางรัฐได้จากลิงก์ใต้คลิป การแก้ไขข้อมูลสามารถทำได้ สาม วิธี ให้ท่านทำตามคลิปเพื่อแก้ไขข้อมูลสำหรับผู้ลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตบนแอปทางรัฐไม่สำเร็จได้เลย ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ การแก้ไขข้อมูลวิธีที่ หนึ่ง กรณีข้อมูลส่วนบุคคลไม่ตรงกับทะเบียนราษฎร์ หากระบบแสดงผลว่าข้อมูลส่วนบุคคลของท่านไม่ตรงกับทะเบียนราษฎร์ ให้กดปุ่มกรอกข้อมูลอีกครั้ง ให้ท่านแก้ไขข้อมูลส่วนบุคคลให้ถูกต้องตามบัตรประชาชนได้แก่ หมายเลขบัตรประชาชน คำนำหน้า ชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด จากนั้นกดแก้ไขข้อมูล ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้อง และกรอกเลขหลังบัตรประชาชน จากนั้นกดยืนยันการสมัครอีกครั้ง วิธีแก้ไขข้อมูลวิธีที่ สอง กรณีรูปถ่ายใบหน้าไม่สามารถตรวจสอบข้อมูลกับทะเบียนราษฎร์ หากระบบแสดงผลว่ารูปถ่ายใบหน้าไม่สามารถตรวจสอบข้อมูลกับทะเบียนราษฎร์ ให้กดปุ่มสแกนใบหน้าอีกครั้ง อ่านข้อแนะนำในการสแกนใบหน้า ต้องมองเห็นใบหน้าชัดเจน กรุณาถอดหมวกแว่นตา หรือสิ่งปิดบังใบหน้าของท่านออก จัดวางใบหน้าของท่านให้อยู่ในกรอบที่กำหนด โดยจะมีเครื่องหมายถูกต้องเมื่อสแกนใบหน้าสำเร็จ อยู่ในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอต่อการมองเห็น และระวังถ่ายย้อนแสง จากนั้นกดปุ่มเริ่มสแกนใบหน้า จัดวางใบหน้าให้อยู่ในกรอบที่กำหนด ระบบจะประมวลผลการสแกนใบหน้าของท่าน วิธีแก้ไขข้อมูลวิธีที่ สาม กรณีข้อมูลส่วนบุคคลและข้อมูลใบหน้าไม่ตรงกับข้อมูลทะเบียนราษฎร์ หากระบบแสดงผลว่าข้อมูลส่วนบุคคลและข้อมูลใบหน้าไม่ตรงกับฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ ให้กดปุ่มสแกนใบหน้าอีกครั้ง แก้ไขข้อมูลส่วนบุคคลให้ถูกต้องตามบัตรประชาชน ได้แก่ เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก คำนำหน้า ชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด จากนั้นกดแก้ไขข้อมูล ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องตามบัตรประชาชน จากนั้นกรอกเลขหลังบัตรประชาชน เสร็จแล้วกดยืนยันการสมัครอีกครั้ง อ่านคำแนะนำในการสแกนใบหน้า เสร็จแล้วกดปุ่มเริ่มสแกนใบหน้า เริ่มสแกนใบหน้า โดยจัดวางใบหน้าให้อยู่ในกรอบที่กำหนด และพยักหน้าขึ้นลงช้าๆอย่างต่อเนื่องจนสแกนใบหน้าสำเร็จ เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีแก้ไขข้อมูลสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตบนแอปทางรัฐไม่สำเร็จ โดยทำการแก้ไขข้อมูลได้ สาม วิธี และให้ดำเนินการแก้ไขข้อมูลถึงวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เท่านั้น ส่วนท่านที่เผลอลบแอปทางรัฐไปโดยที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกแอปทางรัฐ ต้องทำการสมัครสมาชิกแอปทางรัฐก่อน จึงจะสามารถแก้ไขข้อมูลและตรวจสอบสถานะของตนเองได้ โดยท่านสามารถดูคลิปวิธีสมัครแอปทางรัฐสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนรับสิทธิดิจิทัลวอลเล็ตและไม่เคยสมัครแอปทางรัฐ เผลอลบแอปทางรัฐได้จากลิงก์ใต้คลิป ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ